การดูแลสุขภาพแบบเวชศาสตร์ชะลอวัย อันนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้จริงหรือเปล่าครับ
ได้ค่ะต้องบอกกันว่าปัญหาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่เลยนะคะเพราะว่าสำหรับผู้ชายเนี่ยการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยคือการสูญเสียความมั่นใจอย่างหนึ่งเลยของผู้ชายเนาะ
ครับ อืม
โดยปกติแล้วค่ะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเราจะแบ่งออกเป็น2อย่างก่อนเนาะอย่างแรกเป็นเรื่องของจิตใจเกิดภาวะความเครียดน้องชายไม่แข็งแรง
ครับผม โอเค อืม อืม
นะคะอันนั้นเราก็ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องของจิตใจ
ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งสมรรถภาพทางเพศที่เป็นกันบ่อยก็คือในเรื่องของฮอร์โมน
อืม
กับในเรื่องของโรคของหลอดเลือดและเส้นเลือด
อ่า
ใช่ไหมคะการตรวจสุขภาพชะลอวัยก็คือการทำให้ไงให้ฮอร์โมนนะคะอยู่ในระดับเหมือนหนุ่มๆอยู่
ครับผม
นะคะให้ฮอร์โมนอยู่ในระดับที่ดีที่สุด
อ่า
นะคะแล้วก็เกี่ยวยังไงกับเส้นเลือดเนาะเราก็จะทำให้เส้นเลือดอะค่ะเกิดการอักเสบน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นการรักษาสุขภาพแบบชะลอวัยก็คือการที่ชะลอแล้วก็ ทำให้สมรรถภาพทางเพศอะค่ะมันดีขึ้นได้
อืมก็คืออาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยตรงๆไม่ได้อาจจะเป็นแบบว่าโอเคถ้าคุณมีสมรรถความบกพร่องสมรรถภาพทางเพศคุณมาหาชะลอวัยมันอาจจะไม่ได้ช่วย100%แต่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ทำให้ร่างกายของคุณดีขึ้นพอร่างกายของคุณดีขึ้นไม่มีการอักเสบไม่มีการอุดตันของเส้นเลือดเส้นเลือดของคุณขยายได้เต็มที่มันก็ทำให้สมรรถทางเพศของคุณมันกลับมาแข็งแรงเหมือนวัยหนุ่มๆได้
ค่ะ